สวัสดีครับผมพี่น้องครับ ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับผม มาอีกแล้ว คลิปเงียบหมานเฮา <coughs> โอ้ย คลิปที่แล้วบ่คือครับพี่น้องครับ ไปหมายไปถิ่นอื่น บ่คือเลย 10 หลัง ได้บ่ฮอด 10 ตัว วันนี้จัดเต็มครับ 15 หลัง ใส่ยายมานำทางเนี่ยแล้วล่ะ สามสี่หลัง อันนี้ถือมาใส่อ่าวนี่ครับผม ลงใส่นำไฮ่นาก่อนครับ เป็นฮ้อนๆ ครับช่วงนี้ อากาศบ่หนาว อึ๊บ มาเบิ่งครับผม หมายเฮามื้อนี้ น้ำข้อนๆ หาใส่นำหม่องน้ำข้อน เป็นตะคือบ่ โอ้ย น้ำข้อนๆ จังซี่ ได้ปลาเข็งมาเหรอครับ บักหลายเลย เขาเจ้าไปเอาอันปลาขอนครับ ก็เอามาให้ ใส่ปลาสับจักหน่อย มีหลายก็ใส่หลายครับ พอเลี้ยงปลาเข็งนี่ บ่ได้หาใส่นำสาครับช่วงนี้ เอ้า พี่น้องครับ เคลียร์ไปเคลียร์มาได้ฮอดปลาค่อ เอา ใส่ซะเลย ปลาเพิ่นขอนตัวนี้ ปกไว้จักหน่อยครับ ข้างทาง ติดตามกันเบิ่งพี่น้อง ใส่เอานี่ล่ะ โอ้ บางทีเป็นจะใส่ เดี๋ยวใส่จักหลังหนึ่งอยู่แก่นั่น ติดตามกันเบิ่งครับผม คือบ่คือจังได 15 หลัง <laughs> ไปใส่ผิดหม่องคลิปที่แล้ว บ่เข้าท่า ย้ายกลับมาอ่าวเจ้าของคือเก่าล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ อ่ะ พ้อกันครับ ใส่ก่อน บักทันกำลังสุกครับผม ต้นนี้แซ่บเลยพี่น้องครับ ถ้าบ่เป็นหนอน ทันหวาน ย่างอร่อย แต่ว่ามันต้องเป็นหนอนครับ นี่ครับผม หลังสุดท้าย ใส่ยาวลงไปพุ่น ตามไฮ่นาพุ่นครับ กับใส่ใหญ่มานำทาง 4 หลัง มาใส่มุมนี่ 11 หลังเลยครับผม 2 ไฮ่นี่ ไฮ่ต้นบักทันนี่ อ้าวนี่แหละกบหลาย บ่ได้มาโดนหรอก แต่ว่าคนก็ใส่บ่เซาดอกพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นฮ้อนๆ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิเข้าดีบ่ ว่าหั่นมันหนาว อาจสิบ่เข้าดี เป็นเอาๆ ครับ <laughs> มื้อนี้ อากาศเสี้ยนฮ้อนจักหน่อย เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันครับผม นี่หลังที่เฮาถ่ายเบิ่ง ถ่ายเบิ่งตอนใส่หลังนี่ น้ำขอนครับ ใส่สองหลังครับผม อีกหลังหนึ่งใส่อยู่นี่ ใกล้ๆ กันเลย ครับผม เฟียงปิดไว้ มันอยู่ติดถนน ย้านมันหายล่ะครับ ใส่นำถนนนี่บ่ปลอดภัยปานใด คนใส่หลาย ไปเจอหมายที่แล้วนี่ โอ้ย คนใส่คักใส่แน่ แต่ว่าแถวนี้มื้อนี้บ่เห็นคนใส่เลยครับ สงสัยเบิดโตแล้ววะ เขาเลยบ่มาใส่ เดี๋ยวแต่มาเบิ่งครับผม มื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใด กดติดตามให้เด้อ ผู้ใดชื่นชอบการหากบ ใส่แงบครับผม ใส่แบบต่อเนื่องยาวๆ เบิ่งน้ำเนาะ ไฮ่นายังเต็มอยู่ คิดว่าสิได้ใส่ฮอดปีใหม่เลยล่ะครับ ปีนี้ มื้ออื่นเช้าเจอกันครับผม 15 หลัง จัดเต็ม บ่เต็มหรอก มี 19 หลัง <laughs> ใส่ 15 จ่งเหยื่อไว้แต่ใส่คลิปต่อไปครับ ได้เหยื่อมาหลาย เพิ่นเอามาให้ใส่ปันกันครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ตี 5 โอ้ ตี 5:40 แล้วบ่แจ้ง บ่แจ้งเลยครับผม เบิ่งแงบหมานเฮา ใส่นำข้างทางก่อนครับ นี่ มายามหมู่นำข้างทางก่อน 15 หลังครับผม ไปลุ้นนำกันเบิ่งหลังแรก อุ้ย เข้าเอเล่เลยครับพี่น้องครับ มีสามโต มีแต่งามๆ เลยครับผม จัง จังครับมื้อนี้ <laughs> ที่ไหนแม่ อากาศมันบ่หนาว อึ๊บ หลังหนึ่งอยู่นี่ครับ หาใส่ยายไปนำข้างทางซี้ล่ะพี่น้อง อึ๊บ เข้าบ่หลังนี่ คือมิดแท้ โอ้ เข้าอยู่ สองโต แจ๋ว แจ๋ว สองโตใกล้สิพอคลิปที่แล้ว สองหลังใกล้สิพอคลิปที่แล้วแล้ว คลิปที่แล้วเจ็ดโต แต่อยากหัวคัก ใส่เหมือนถิ่นเจ้าของ เห็นฮุ่งบ่ ตี 5:40 เด้อครับนี่ ออกมา 20 นาทีสิ 6 โมงเช้า จั่งใด๋มามืดอยู่คือเก่า ไปครับ ลุยต่อ อีกหลายหลัง มืด หาใส่นำข้างถนน ทางนี้เป็นไงครับ มิดคือมีแท้ อย่าว่าบ่มีจักโตเด้อ โอ้ย พลาดครับพี่น้องครับ พลาดเลยหลังนี้ ไม่เป็นไร ไปครับ ลุยต่อครับ ไปครับ หลังหนึ่งอยู่นี่ เห็นแล้ว กี่แต้ม กี่แต้มครับผม คือเต้นคักแท้ โอ้โห สามครับผม หลังนี่ แจ๋ว สี่หลังได้เจ็ดโตเหรอมื้อนี้ แจ๋ว ไปครับ อีก 11 หลังครับผม ยังมีอีกหลาย เริ่มแจ้งออกมาแหน่จักหน่อยแล้วพี่น้องครับ ไปครับผม ใส่หม่องน้ำข้อนๆ นี่ เออ น้ำแห้งหมดเหรอ โอ้ พี่ เงียบเฮา โอ้ย บ่เข้าครับผม พี่น้อง บ่เข้าอยู่ สองโตตัวนี้ ไป บ่ขี้ร้ายครับผม หวานบ่เข้าอ่ะ สองแต้ม หลังนี้เด้ โอ้โห หลังนี้ หลังนี้ก็สองครับผม ตัวงามพร้อม โอ้โห หลังละสองเลยครับ เดี๋ยวใส่หน้ารถไปก่อน นี่หนักกระสอบ <coughs> ขออภัยหลายๆครับผม โอ้ย หลังหนึ่งอยู่แก่นี่ ต้นบักทัน <coughs> ขออภัยครับ โอ้ย ไป ฮึบ ฮึบ ชึบ กี่แต้ม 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 สองครับผม โอ้ กบตัวงามครับ สองแต้มพี่น้อง หลังละสองเลยอ่ะ แจ๋ว แจ๋วครับ แบบนี้แจ๋ว หลังละสองแบบนี้แจ๋ว สามหลังไว้นี่ ไปครับ ลุย นำไฮ่นา นำไฮ่นาล้วนๆครับมื้อนี้ บ่ได้ใส่ในสาง รู้สึกว่ากบสิเริ่มมาเข้าอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ดิ้น ดิ้น โอ้โห ดิ้นกระจาย โตใหญ่โตหนึ่งครับผม โอ้ ดิ้นคักแท้ หนึ่งแต้ม <coughs> ขออภัยครับผม โอ้ย จามแม่พี่น้อง อากาศ ตะเช้าหลาย กบมีแต่ตัวงามเลยครับมื้อนี้ จังจัง พลาดแค่หลังเดียว กับหลังนี่ <laughs> โอ้ย บ่พลาดครับ บ่พลาด หนึ่งตัว หนึ่งตัวครับผมนี่ หนึ่งแต้ม เข้าท่าอยู่ หมายนี่ หาใส่แถวนี้แหละครับ มื้อแลง บ่ไปไกลดอก <coughs> ขออภัยครับ จามดูเถอะเนาะ ไม่ถืกเลขติ <laughs> ใส่ไว้ไสแล้วครับ คืออยู่ไกลกันแท้ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว เอ๊ะ อยู่แก่นี่หลังเดียวบ่ ใส่ไว้ไกลแท้ อ้าว เอเล่ครับผม ปื๊ด หลังนี้เข้าอย่างหลาย พี่น้องครับ เข้าอย่างหลายครับผม โอ้โห กลับมาจวดอีกครั้งครับผม คลิปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต้มครับผม ห้าแต้ม ห้าแต้ม มีแต่ตัวงามครับผม <coughs> โอ้ ขออภัยครับ มีห้าแต้ม มีแต่ตัวงามครับ เขากลับมาฮอตอีกครั้ง หลังจากที่ขายหน้ามาคลิปหนึ่ง เขากลับมาแล้วครับผม วางไว้นี่ก่อน ฮ่าฮ่า พระเอกคนเดิมเขากลับมาแล้ว หลังจากที่ไปขายหน้าอยู่คลิปหนึ่ง ได้ 7 แต้ม มามื้อนี้ เขากลับมาอีกแล้วครับผม ความหมาน เบิ่งหลังนี่ครับ คือเห็นแต่ปลาเข็งแตกสวดๆ อยู่แท้ แต่ว่าบ่มีจักตัวเด้อ เอ้ย แม่นอีหลี พลาดครับหลังนี้ หลังนี้พลาด ไม่เป็นไรครับ มันย่อมมีการพลาดกันได้ ไม่เป็นไร แจ้งเนาะ บ่แจ้งปานใดดอก นี่ 6 โมงเช้าแล้วล่ะคือครับ มันมืด โอ้ หลังอยู่แก่นี่เข้าคักเข้าแน่ ห้าตัว พลาดสองหนึ่งได้พี่น้องครับนี่ จักหลัง สี่หลังครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้โห ดิ้นไหม ดิ้นกระจาย ดิ้นกระจายนี่หลายปานใด สามครับผม สามโต โอ้ สองหลังนี่ก็แปดโตแล้วจ้ะ 5 กับ 3 เคยน้อยติมื้อนี้ ต้องมีซ้ำอย่างแน่นอนครับ เย็นนี้ บ่ต้องสืบ โอ้โห เป็นแน่นๆ หลังนี่ เดี่ยวมาไหม โอ้ ตัวเดียว แน่นแบบใดตัวเดียว อีกสองหลังครับ อยู่ต่อหน้า ไป ตอนนี้หกครับ บ่แกงดีปานใดครับ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง เป็นไงครับ มีกบบ่ โอ้โห โอ้โห กบออกได้อีกแล้ว อุ้ย มึง หลังนี้ลืมซ่อมครับผม สิเข้าหลายตัวอยู่นี่ มันออกได้ครับนี่ โอ้ย ตัวเดียว ไม่เป็นไร ได้เยอะครับ มื้อนี้ หลังสุดท้าย <coughs> สุดท้ายครับผม เปียกๆ นี่เข้าแท้ แต่ว่าสิเข้าจักหลังน่ะ จักตัว โอ้ ตัวหนึ่งครับ เข้า ตัวงามอยู่นี่ หนึ่งแต้มพี่น้อง ไม้นี่ 11 หลังพลาดแค่หลังเดียวครับ 15 หลังพลาดแค่สองหลังครับทั้งหมด เดี๋ยวถ้าไปนับผลงานกันเมืองบ้านนี่ อยู่เฮียนเฮา แจ้งๆ ชัดๆ โอ้ จังครับพี่น้องครับ บอกเลย หลายมื้อมาแล้วเฮาบ่เข้าดีปานนี้ ว่ามื้อนี้อากาศเปลี่ยน เป็นสีฮ้อนๆ เริ่มจะกลับมาเข้าดีอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาซ้ำครับแถวนี้ละ ผมใส่ลงไปทั้งใต้ดอกบาดนี่ ไปครับผม จอดรถก่อน เจอกันอยู่บ้านครับ อ่ะ มาครับผม เบิ่งผลงานมื้อนี้บอกเลยว่าหมานครับผม อากาศเอาๆ ฮ้อนๆ เข้าดีครับ หนึ่ง โอ้ สองตัวครับ หลังแรก อันนี้ก็สองครับ สี่ สี่แต้ม ห้า ตัวหนึ่งครับนี่ ตัวงามพร้อม สอง เจ็ดครับ เจ็ดแต้ม มีพลาด พลาดสองหลัง หนึ่งครับ หนึ่งเป็นแปด อันนี้สาม สามนะครับ เป็น 11 นี่หนึ่ง เป็น 12 หนึ่ง เป็น 13 โอ้โห หลังนี้ เข้าคักเข้าแน่ อุ้ย มันหกตัวพุ้นตัวนี้ อุ้ย หกตัว หกตัวครับ ว่ามันห้า เป็น 19 ครับผม หกตัวนะครับนี่ สามบวกหกเป็น 19 20 ครับ ตัวนี้ พลาด 20 โตแล้ว อีก 3 หลัง 3 23 1 24 โอ้โหหลังนี้ งาเกือบเปิด 24 บวก 3 มัน 27 งาเกือบเปิด นี่เฮียไม่หนีบ่ โอ้เอเล่ครับพี่น้องครับ 27 แต้มครับผมสำหรับคลิปนี้ โอ้ออก โอ้ย <laughs> เต้นค่อยๆก็อยากเต้น 27 แต้มครับผม คำแยบ 15 หลัง ออกอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องครับ ถือว่าหมานกบประตูงามครับผม คือเต้นครับแต่ ถือว่าหมานก็คลิปว่างหัน <laughs> คลิปว่างหันได้7 ตัวคลิปที่แล้วครับ เอามือแรงก็จะไป ซ้ำมันหมายนี่ละ ใส่ใหญ่ๆคือเก่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังใจครับพี่น้องครับโอ้ยจับบ่ได้เลยคลิปนี้ เนี่ยมันเต้นออกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้โห พันนี่ไหม พันนี่ พันนี่บักใหญ่ สวย แจ๋ว เปียด